Rubric Marine คือร่างฝุ่นของเหล่า Thousand Sons Space Marine Legion ส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถทนพลังจากพิธีกรรม Rubric of Ahriman ได้ ฝุ่นที่หลงเหลือนั้นเสมือนวิญญาณที่ถูกผนึกไว้ใต้ชุดเกราะ ในสภาวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ Space Marine เหล่านี้แทบจะไร้สติ แต่สามารถถูกควบคุมได้โดยเหล่า Chaos Sorcerer หลังเหตุการณ์เพลิงเผาพอสเปโรเหล่า Thousand Sons Legion ได้หนีไปใน The Eye of Terror อาริมานได้พยายามใช้พิธีกรรมจาก Rubric เพื่อที่จะช่วยพี่น้องของเขาจากการกลายพันธุ์ Flesh Change ผลของพิธีกรรมเปลี่ยนร่างกายของเหล่า Battle Brother ให้กลายเป็นฝุ่นธุลีในชุดเกราะ มีเพียงเหล่า Psyker ที่แข็งแกร่งพอที่จะรอดจากผลของพิธีกรรมนี้ได้ และตอนนี้ Rubric Marine ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Legion การที่พวกเขาไม่มีร่างกายหรือกายเนื้อนั้นทำให้พวกเขาเป็นกองกำลังแนวหน้าที่แข็งแกร่ง เป็นบอดี้การ์ดที่สมบูรณ์แบบสำหรับเหล่า Sorcerer พลังของ Tzeentch ได้แผ่ออกมาจาก Marine เหล่านี้ และการที่พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ทำให้เมื่อพวกมันถูกทำลายในสนามรบเหล่า Sorcerer สามารถรวบรวมฝุ่นละอองนี้แล้วใส่กลับเข้าไปในชุดเกราะที่ผ่านการซ่อมแซมแล้ว ซึ่งหมายความว่านักรบเหล่านี้จะเป็นอมตะและไม่มีวันถูกปลดปล่อยจากพันธนาการภายใต้เกราะนี้ชั่วนิรันดร์